สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสแกนดูสัญญาณหุ้นขนาดเล็กนะครับ เป็นจังหวะที่น่าจะเก็งกำไรอยู่ในช่วงจังหวะ sideway up ขึ้นไป
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ ที นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
จะไปไล่ดูทีละตัวก่อนที่เราจะไปดูสแกนนะครับ เรามาดู สภาวะของตลาดหุ้นนะครับ เมื่อช่วงเช้าปิดไป ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด จุดนะครับ ลบไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด จุด set ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway down นะครับ ซึ่งถ้า set ลงราคาหุ้นต่างๆ ก็จะทยอยตัวลงนะครับ แต่ว่าเราจะสแกนหุ้นที่เป็นจังหวะที่ยังคงพอที่จะสามารถทำกำไรวันหรือ สองสาม วันนี้หรืออาทิตย์นี้นะครับ เข้าไปในการสแกนหุ้นนะครับ แล้วก็ดูที่การตั้งค่า เราตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้ตลาด set ตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ แล้วก็ใช้ อาร์ เอส ไอ นะครับ ที่มีจำนวน ตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปถึง หกสิบ นะครับ เราตั้งแค่นี้นะครับ แล้วกด Save กด Run Screen นะครับ Run Screen ขึ้นมาก็จะได้หุ้นที่เป็นจังหวะอยู่ในช่วง ของ อาร์ เอส ไอ ที่มี ราคาตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไป มันก็จะมีมาหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่าหุ้นตัวใหญ่นั้นเอาไว้สำหรับท่านที่มีทุนเยอะๆแล้วกันนะครับ เราจะเคาะดูหุ้นขนาดเล็กนะครับ ต่ำบาทนะครับ ตัวแรกก็คือ NEWS นะครับ เคาะเข้าไปดู NEWS นะครับ แล้วก็ใส่ indicator ที่เราใช้ประจำและดูง่ายที่สุด ก็ในที่นี้ ก็จะเป็น Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression นะครับ จังหวะสูงต่ำ ถ้าเป็นตัว New นี้ก็คือ จังหวะนี้ก็คือเขาจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ทิศทางการเดินทางของหุ้นขนาดเล็กต่ำบาทนะครับ New ตัวแรกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไป ตัวนี้จะขึ้นไปทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้นั้นราคาถ้าเกิดขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ในวันถัดไปก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ถ้าเราดูจากจังหวะการขึ้นของเขาแล้วก็ตัว indicator ของเขานะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบสาม ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่เหนือเส้น zero นะก็มี volume เข้านะครับภายในประเทศ ส่วน volume ต่างประเทศนั้นก็ ไม่มีนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ sideway down ลงมา แล้วก็ side จังหวะขึ้นไป จังหวะของการขึ้นการลงของเขาก็จะเป็น แนวโน้ม ถ้าเราย่อเข้ามาก็จะเป็น จังหวะแนวคล้ายๆ ที่จะค่อยๆปรับเปลี่ยนทิศทางนะครับ กำลังปรับเปลี่ยนทิศทางไปในจังหวะของการ sideway up ขึ้นไป เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ ราคาของ New ก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ดูได้จาก time frame week นะครับว่า ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ ศู ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์เก้า เพราะฉะนั้นนะครับ จังหวะจากตรงนี้ไปมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะ อาร์ เอส ไอ อยู่จุดเริ่มต้นก็คือ ห้าสิบหก เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่บนเส้น zero เมื่อมี volume เข้ามานะครับเล็กน้อยนะครับ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางของ การเดินทางของราคาค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของเขาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ท่านที่สามารถที่จะ นำเงินมาฝากทิ้งไว้ เราก็รอจังหวะให้มันค่อยๆขึ้นไป ได้นะครับ ก็ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ เราจะไม่ชี้แนะหรือชี้นำมากมายเกินไป จะไม่เชิญชวนท่านมาลงทุนนะครับ เพราะว่าในการลงทุนมันมีความเสี่ยง ขอให้ท่านพิจารณาด้วยตัวเองเยอะๆนะครับ ก็จะจากจากการขึ้นการลงของราคานะครับ ก็คือเมื่อราคาต่ำสุดก็จะสวิงขึ้นไปที่สูงสุด เมื่อสูงสุดก็ต้องสวิงลงมาที่ต่ำสุด แล้วก็ต้องสวิงกลับขึ้นไปที่สูงสุด เป็น basic พื้นฐานง่ายๆนะครับ การดูการเคลื่อนตัวของราคา เสร็จแล้วตัวถัดมานะครับ NATION นะครับ NATION ก็ถือว่า กำลังเคลื่อนตัวไปได้อย่างสวยงาม แล้วก็กำลังค่อยๆกลับทิศทาง แล้วก็ ราคาก็กำลัง sideway ขึ้นนะครับ หมายความว่านะครับ ราคาก็จะค่อยๆดีดตัวขึ้นไปที่จุดสูงสุดคือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุด หนึ่งสอง นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมี ceiling กั้น ceiling นะครับ ceiling กั้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็คือยังไงซะวันนี้ก็คงจะไม่พ้น ไม่สามารถที่จะพุ่งทะลุเกินไป ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ได้ ศูนย์จุดหนึ่งหก ได้นะครับ เพราะว่ามี ceiling กั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเราก็จะเห็นว่าจังหวะมันก็ กำลังค่อยๆเติบโตขึ้นไปตาม สัญญาณของ อาร์ เอส ไอ นะครับ คือ ชี้ขึ้นไป อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วก็มีโอกาสจะขึ้นไปที่ หกสิบ ไปที่ overbought เจ็ดสิบ โดย เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลัง มีทิศทางกลับตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้น ราคาก็ค่อยๆจะ turn around ขึ้นไปที่ราคา ศูนย์จุดสองศูนย์ ในที่สุดนะอันนี้เป็น time frame week week นะครับ นี่คือ time frame week เพราะฉะนั้น เมื่อ time frame week บอกว่ามันจังหวะ sideway up ขึ้นไป ราคาก็จะค่อยๆเลื่อนกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง แต่ถ้าเราดู time frame day นะครับ มันก็จะดูแคบลงมา แล้วก็จังหวะการเคลื่อนตัวก็ เป็นจังหวะเล็กน้อยนะครับ เพื่ออะไรครับ ถ้าถ้าเราดูตรงนี้เราจะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ จังหวะจะดีดตัวขึ้นไปนะครับ ในอีกประมาณสัก สอง อาทิตย์นะครับทำไมถึงอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ อาทิตย์หน้าก็ยังไม่ได้ เพราะว่าจังหวะการเคลื่อนตัวของเขา ถ้าเราเริ่มนับตั้งแต่เขา sideway นะครับ ก็ต้อง sideway ไปประมาณสัก สาม เดือน ใกล้ๆ สาม เดือนนะก็คือจังหวะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนตัวของเขาก็จะเป็น sideway แบบนี้ไป จนกระทั่งมาถึงจุดจุดนี้แล้วก็พุ่งขึ้นไป การเคลื่อนตัวของ Nation นะครับ Nation ก็มีตัวลูกนะครับ มีมีตัวลูกนะครับ มีหุ้นลูกเข้ามานะครับ จังหวะของเขายังอยู่ที่ ห้าสิบหกนะครับ ก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่ที่ overbought นะครับ ราคา MACD ก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็ขอแค่มี volume เข้านะครับ เริ่มมี volume เข้านะครับ นักทุนต่างประเทศเริ่มเข้าเก็งกำไรนะครับ หุ้นแต่ละตัวถ้ามัน sideway ไปทางด้านข้าง มันจะใช้เวลาไม่เกิน สาม เดือนหรือ หนึ่ง ไตรมาสนะครับพอครบ หนึ่ง ไตรมาสปุ๊บ มันก็จะพุ่งทะลุขึ้นไป โดยจะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่สนใจว่าเป็น cash balance หรือไม่สนใจว่าจะต้องมีอะไรมาเบรกเขา เพราะว่าจังหวะของเส้นสองร้อยวันก็อยู่ใกล้ๆนะครับ เส้นสองร้อยวันก็อยู่ตรงนี้ เขาก็จะค่อยๆ sideway มา แล้วก็มาชนตรงนี้พอดี แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วการการเดินทางของ linear regression ก็จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขา sideway มาด้านข้างถึง สอง อาทิตย์ เพราะฉะนั้นตัว Nation นี้ก็คือภายใน สอง อาทิตย์นี้เราจะเห็นราคาพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หรือไม่ก็สูงสุดที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก โดยมี Target ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบนะครับว่า Nation นั้นแน่นอนว่าเป็นหุ้นที่มีจังหวะและโอกาส อย่าลืมนะครับว่ามี volume ของนักทุนต่างประเทศเริ่มเข้ามาเก็งกำไรนะครับ เมื่อนักทุนต่างประเทศเข้ามาเก็งกำไรในราคานี้นะครับ ต้นทุนเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เขาจะทำกำไรขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือจากตรงนี้ก็จะพุ่งขึ้นไปอีกประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหก นะครับ อีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จาก indicator ยังคงชี้ขึ้น ยังคงชี้ขึ้น ขอแค่ volume ภายในเข้านะครับ volume ภายในเข้าก็ต่อเมื่อราคาพุ่งขึ้นไป ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเราเข้าไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วก็ทนถือให้ราคา sideway ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก sideway ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แล้วก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ ท่านก็จะได้กำไรหรือเปล่า อันนี้ก็ท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้คือหุ้นต่ำบาท สอง ตัวนะครับ ตัวที่ สาม EMC EMC ก็จะเป็นตัวจังหวะของการเคลื่อนตัวของเขาก็เป็นแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแกน linear regression นะครับ ก็คือเขาจะ sideway มาชนเส้นสองร้อยวันแล้วย่อลงมา แล้วก็พุ่งขึ้นไปใหม่ชน แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็พุ่งขึ้นชนทะลุนะครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไปในทิศทางของ EMC สังเกตได้จาก RSI ยังคงอยู่ที่ ห้าสิบสาม sideway ไปด้านข้างถึงชี้ขึ้น MACD ยังคงอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็มีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไป volume เริ่มทยอยเข้านะครับของนักทุนภายใน แต่นักทุนภายนอกยังยังไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาจะพุ่งกลับขึ้นไปที่ ศูนย์ จุดไปที่เส้นสองร้อยวัน แล้วพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ดู time frame week เป็นตัวอย่าง จังหวะของเขาก็จะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ก็คือเส้นสองร้อยวันด้านบน ฉะนั้นนะครับเราก็เก็งกำไรได้นะครับ เพราะว่าแท่งเทียนของอาทิตย์นี้นะครับเขาก็บอกว่าในอาทิตย์ถัดไปก็จะมีโอกาสเปิดตัวพุ่งเสมอขึ้นไปถึงราคาพุ่งขึ้นไปได้นะครับ ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ เพราะฉะนั้น อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านะครับของ EMC ก็จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุน ถ้าเกิดท่านเข้า ตอนนี้นะครับราคา ยืนอยู่บริเวณกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็กึ่งกลาง Linear Regression นะครับตัวนี้จะต้องพุ่งทะยานขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็ sideway อยู่ด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนแกน Linear Regression ใน sideway up ขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นทิศทางของ Time Frame Week นะครับเราต้องมองให้ขาดนะครับ เมื่อเราดู Time Frame Week เสร็จเราก็ไปดู Time Frame สั้นลงไปก็คือ สี่ ชั่วโมง ดูการเคลื่อนตัวของเขาว่าจะพยายามยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน และพยายามยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression ดูที่ Indicator ของเขานะครับว่า Indicator เขาอยู่ที่ สี่สิบแปด เองนะครับกำลังจะพุ่งขึ้นไป ห้าสิบ แล้วก็ทะยานขึ้นไป แล้วก็ MACD ก็ยังคงอยู่เหนือเส้น zero นะครับ มี volume เข้าเล็กน้อยนะครับ volume ต่างประเทศไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับราคาก็เคยพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันทะลุขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็มีโอกาสพุ่งทะลุขึ้นไป เป้าของเขาก็คือราคา ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า หลังจากที่ราคาขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจน อันนี้คือ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ คือก็เล่นภายในวันนี้นะครับ ภายใน สี่ ชั่วโมงราคาก็จะดีดตัวขึ้นไปอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก หรือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ขึ้นไปนะครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า กลับไปดูที่ time frame day ครับ จังหวะของเขาก็ยังคงค่อยๆ sideway ขึ้นไป จะไปชนเส้นสองร้อยวัน ก็เป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะค่อยๆขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ Indicator RSI อยู่ที่ ห้าสิบสาม MACD อยู่เหนือเส้น zero นะครับ มี volume เข้านะครับ นี่คือลักษณะของหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แถมอีกหนึ่งตัวนะครับ SDC นะครับ SDC ใน Time Frame Day ก็เป็นคล้ายๆว่ากำลังจะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางของ Linear Regression ใน Sideway up ขึ้นไป ด้วยการ sideway ด้านข้างพยุงราคาชนด้านบนของ Linear Regression แล้วก็พุ่งไปชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็ย่อลงมา แล้วก็สะสมพลังพุ่งขึ้นไปเลยเส้นสองร้อยวัน เพื่อเปลี่ยนแกน Linear Regression ใน Sideway up ขึ้นไป เห็นได้จาก RSI อยู่ที่ ห้าสิบห้า ยังคงชี้ขึ้น MACD อยู่เหนือเส้น Zero Volume ในประเทศไม่เข้าแต่ Volume ต่างประเทศเข้า SDC ได้รับความสนใจแล้วก็อาจจะมีข่าวดี สถานการณ์ก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับสำหรับ SDC ถ้าท่านเข้าเก็งกำไรในวันนี้ราคาที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ในอนาคตอันใกล้ใน week หน้าราคาก็จะค่อยๆทะยานกลับขึ้นไปที่ราคามีโอกาสไปที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ แต่ว่าการเคลื่อนตัวก็คือจะเคลื่อนขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็ย่อตัวลงมา เพื่อสะสมพลังแล้วก็พุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไป ตัวนี้อาทิตย์หน้าอาจจะยังไม่ถึง อาทิตย์หน้าอาจจะเป็นแค่ พุ่งขึ้นไปใกล้เส้นสองร้อยวัน แล้วก็ย่อตัวลงไปในอาทิตย์ถัดไป แล้วก็ สะสมพลังแล้วพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านมีเงินทุนท่านก็ลงทุนที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แล้วก็ทนถือไปประมาณสักเดือน สอง เดือน ราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบสี่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงกำลังจะขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ มีวอลุ่มนักทุนต่างประเทศเข้าเก็งกำไรเรียบร้อย นักทุนภายในของไทยก็เข้าเก็งกำไรไปตั้งนานแล้ว เห็นความผิดปกติจากแท่งเมื่อวานก็คือมีวอลุ่มซื้อ แต่ราคานั้น ยืนเบาๆ เหมือนว่ายืนบางเบา รับซื้อแค่นั้นเองหมายความว่าตัว SDC มีการรอรับซื้อเยอะเกินกว่าราคานะครับ หมายว่า ราคาไม่พุ่งขึ้นไปแต่มีการรอรับซื้อเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะของการเข้า วอลุ่มเข้าแบบผิดปกติ เหมือนกับการ รับรับซื้อไม่อั้นนะครับ ถ้าเกิดเทขายลงมาเขาก็รับซื้อไม่อั้น แล้วก็ ทีนี้พอเขามีกำลังหรือว่าเขารับซื้อสะสม มากๆพอเขาก็ ราคาก็จะค่อยๆดันขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะทำกำไรได้อีกจาก ศูนย์จุดหนึ่งแปด ถึง ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็ถือว่ากำไรมโหฬารทีเดียวนะครับสำหรับ SDC ถ้ารอ ตัวนี้ก็จะอาจจะเป็นจากการประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสล่าสุดก็เป็นไปได้นะครับแต่สามไตรมาสก็ยังขาดทุนนะครับ ถ้าเป็นไตรมาสที่สี่อาจจะพลิกกลับมาทำกำไร แล้วก็ทำให้ราคาพุ่งทะยานขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ หรือ ศูนย์จุดสี่ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ นี่คือวิธีการอ่านค่า ให้ท่านได้รับชม ส่วนมันจะเป็นจริงหรือเปล่า ท่านก็ลองจับตาดูนะครับ เราทำได้เพียงแค่จับตาดู แล้วก็ดูที่ทางการเดินทางของราคาว่าเป็นไปอย่างที่ทางแอดมินหรือผู้จัดทำนี้ ได้กล่าวเอาไว้หรือเปล่า ก็อยากให้ท่านนักลงทุนได้ติดตามดูว่าเราจะแม่นหรือเปล่า หรือว่ายังไง หรือว่าเราจะทำกำไรได้หรือเปล่า ก็รอติดตามดูนะครับ ฝากเอาไว้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็กรุณากดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับว่าสมัครมีปุ่มในหน้าคลิปหน้า หน้านี้นะครับ ท่านก็ลองดูนะครับว่ากดตรงไหนสมัครยังไง แล้วก็จริงๆก็คืออยากให้ สมัครผ่าน YouTube เท่านั้น เพราะว่าเป็นตัวที่การันตีความปลอดภัยให้ท่านได้ดีที่สุด ไม่มีแอคไม่มีหมายเลขบัญชีให้ไม่มี Account Line ให้นะครับ ก็แต่ YouTube เท่านั้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ด้วยความเคารพครับ พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.